คอนเทนต์ที่ไม่ควรทำเลยนะ คือการโพสต์แต่ภาพครูเฟิสเข้าใจนะว่า เรายังมีความกลัวที่จะออกมาพูดหน้ากล้อง ยังไม่กล้าพูดค่ะครูเฟิร์สรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับพี่ค่ะ พี่ขอทำคอนเทนต์ที่เป็นรูปไปก่อนได้ไหมโพสต์รูปใส่เพลงใส่ตัวหนังสือ วันนี้เราออกมาสร้างตัวตนใช่ปะเราต้องการทำให้คนอะรู้จักเราได้เร็ว แล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจเราอะการเอาโพสต์แต่ภาพใส่เพลง ใส่ตัวหนังสือมันก็ได้แต่ มันสู้การออกมาพูดในคลิปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราเอาตัวออกมาแบบเนี้ยแบบเนี้ยมาทำคลิปมาทำไลฟ์แบบเนี้ยมัน connect กับคนได้ง่ายกว่าและเร็วกว่าด้วย คนจำคุณได้ง่ายกว่าด้วย มันคือวิธีการทำการตลาดที่เร็วที่สุดแล้วตอนนี้ แล้วระบบชอบคลิปที่คนออกมาคุยกับคนมากกว่า เขาจะนำส่งดีกว่านะคะ ดังนั้นอะไรที่มันดีกว่า คุณฝึกทำเถอะ มันมีคนทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ